สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับยูเองนั่นเองนะคะ ก็วันนี้ค่ะยูก็มีสาระดีๆนะคะ มาฝากทุกคนเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องแอปกระเป๋าตังค์อ่าถ้าพูดถึงเรื่องอันเนี้ยทุกคนคงจะคุ้นใช่ไหม เพราะตอนเนี้ยกำลังเป็นที่แบบทุกคนต้องรู้จักอะ เอาง่ายๆ ทุกคนต้องรู้จักไปตลาดไปร้านค้าต้องรู้จัก ก็ล่าสุดนะคะที่หลายๆคนเนี่ยได้เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์โครงการเราชนะในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ จะมีทั้งหมด สาม กลุ่มนะคะที่ยังไม่ได้มีรายชื่อในระบบนะคะ คือไม่ได้สมัครโครงการเอ่อของรัฐไว้นั่นเองนะคะ เช่นโครงการคนละครึ่งหรือจะเป็นโครงการเอ่อเราไม่ทิ้งกันของรัฐบาล ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงรู้ไปแล้วแหละว่าตัวเองได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะหรือไม่ได้รับนั่นเองนะคะ ซึ่งเงินเนี้ยจะได้เงินช่วยเหลือครั้งแรกก็คือวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะ จำนวน สองพัน บาทผ่านแอปกระเป๋าตังค์ ซึ่งไอ้เจ้าแอปกระเป๋าตังค์นี่แหละที่มันเป็นตัวที่เราจะต้องไปยืนยันสิทธิ์ อ่า และจากนั้นใช่ไหมคะ พอเราไปตรวจสอบที่ เว็บ เราชนะแล้ว เอ้ย ฉันได้สิทธิ์ว่ะทุกคน ฉันผ่าน ฉันมีเงินในบัญชีธนาคารทุกบัญชีของฉันไม่เกิน ห้าแสน อ่า เราก็ต้องไปยืนยันตัวใน เอ่อ แอปกระเป๋าตังของ G Wallet ใช่ไหมคะ แต่พอเราไปยืนยันแล้วเนี่ย มันดันขึ้นว่ายังไม่พบข้อมูลการลงทะเบียนหรือระบบกำลังดำเนินการตรวจสอบอยู่ เออ เราก็ตกใจ เฮ้ย สรุปเราได้สิทธิ์แต่ทำไมเราถึงลงทะเบียนไม่ได้ แล้วทำไมกำลังตรวจสอบอะไร เอ๊ะ ยังไง งง อ่า วันเนี้ยยูก็จะมาตอบให้ทุกคนอย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าทำไมมันถึงขึ้นแบบนี้ ที่มันขึ้นแบบนี้นะคะ ก็คือทางธนาคารกรุงไทยเนี่ยได้ออกมาตอบแล้วนะคะ ก็คือว่าต้องรออัปเดตแอปเป๋าตังก่อนนะคะ ให้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ภายในสิ้นอาทิตย์นี้ หรือก็คือภายในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้เองนะคะ ก็ต้องรอให้แอปเนี่ยมันอัปเดตเวอร์ชันใหม่ก่อน ทั้งใน Play Store แล้วก็ App Store นะคะ แล้วก็ค่อยเข้าไปใช้เข้าไปลงทะเบียนถึงจะทำได้นั่นเอง อ่า ใครที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ก็อุ่นใจไปครึ่งนึงว่าโอเค ฉันได้รับสิทธิ์ ก็รอแค่สิ้นอาทิตย์นี้เท่านั้นนะคะ ก็ไปลงทะเบียนกัน ก็จะได้รับเงินนะคะ สมทบจากรัฐบาลนะคะ ทั้งหมด เจ็ดพัน บาทนั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Like กด Share เป็นกำลังใจให้ยูด้วยนะคะ วันนี้ยูไปละ ไว้เจอกันในคลิปหน้า จะเป็นคลิปสาระความรู้อะไร หรือจะเป็นสปอยอนิเมะ หรือจะเป็นคลิปเกม หรือจะเป็นคลิปตลกโปกฮานะคะ ก็ติดตามช่องของยูไว้นะคะ ช่องยูเอง Channel นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย